สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้กำไล Channel จะพาทุกท่านมาชมต้นเซียนท้อหลังบ้านกันนะคะ ต้นนี้น่าจะมีอายุประมาณ 5-6 ปี เราปลูกในบ่อซีเมนต์ ต้นเขาใหญ่มากเลยค่ะ ผลนี่ออกตลอดทั้งปี ลักษณะของผล ผลจะลูกกลมๆ คล้ายๆหยดน้ำ พันธุ์ที่เราปลูกผลจะลูกใหญ่มาก เซียนท้อเป็นพืชต่างถิ่น เป็นผลไม้แปลก
ความดก
มีวิตามินที่มีประโยชน์ ที่เห็นถุงขาวๆนะคะ เราได้ทำการห่อไว้ค่ะ ไม่อย่างนั้น พวกกระรอกกระแตจะมากินทั้งหมดเลยค่ะ เราจะไม่ได้กินเลย เพราะผลของเขานั้นมีรสชาติหวาน มัน ละมุนลิ้นมากเลยค่ะ เป็นที่ชอบของพวกกระรอกกระแตทั้งหลาย เนื้อเขาจะหวาน ปุยปุย คล้ายๆใยไหม เป็นผลไม้แปลกที่มีรสชาติอร่อยมากค่ะ